ครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ภารกิจของเราวันนี้คือ นี่เห็นบ่ หาเก็บ กระปูนั่นเองหรือเป็นปูนา ท่านอันนี้อยู่ในกระแป๋งเราแล้วเด้อเนี่ย อันนี้คืออุปกรณ์จับปูเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวปูมันจะหนีบมือเอา อืม อันนี้พ่อชูเพื่อนก็ไถ เป็นแม่เพื่อนก็ กำลัง เตี้ยงน้ำ ไปเดี๋ยวเราไปหาเลาะดูปูกัน ได้แล้ว เอาไว้จะดองน้ำปลา ใส่ตำกุ้ง นี่เราต้องหาเลาะไปก่อน นี่เห็นไหม ไปไปไปได้ นี่อย่างน้อยเราก็มีอยู่ในกระป๋องแล้วแหละนี่ มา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 สิพาไปหาเก็บอีปูกัน นี่ได้ล่ะ ไปเราต้องมาเลาะทางนี้ก่อน โอ้นี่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 เจอแล้ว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  เจอแล้วเจอแล้ว วับนี่ได้แล้วหนึ่งตัว นั่นเห็นปะ ปูนะเนี่ย อันนี้ปูปูจับกับมือได้นี่ นี่แล้วเราก็มา ปล้องลง นี่ วันนี้มันค่อยละสนุกค่อยละวันนี้ คุณอ่ะใส่หมวกเตรียมพร้อมแล้ว ถุงมือก็พร้อม ไปหาเก็บอีปูกัน มีหอยน้ำเด้นี่หอยก็มี หอยเชอรี่โอ้เจออีกแล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัวสองตัวสองตัวสองตัว สองตัวสองตัวสองตัว นี่นี่หนึ่งตัว ล้างกันนี่ปูน้อยปูน้อยปูน้อย ปูน้อยนี่ไหม นี่ อันนี้ก็อีกหนึ่งตัว นี่ ปูน้อยปูน้อยปูน้อยเดี๋ยวจุ่มมือกัน โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วพ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้ว นี่ หนึ่งตัว โอ้ ฝั่งนี้หลายฝั่งนี้หลาย ปาด หอยเชอรี่มีแต่ลูกโตๆแต่ว่าไม่กล้า นี่ นี่พ่อแม่ก็ กำลังปั่นเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะหลอยไปทาง นาพ่อแม็ก นี่เห็นไหม นี่ นั่นแหละเห็นไหมนะ แม่มันบอกว่า เราต้อง จอบมัน นี่อยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม นี่ เพื่อนกำลังปั่นนาเราก็หาปู นี่ อันนี้ก็ โอ้ได้หลายเติบแล้วเนี่ย <coughs> ไหนมาเพื่อนนะ เดี๋ยวไปดอง นั่นนั่นนั่นขึ้นมาตัวนึง นั่นน่ะมันก็อยู่ไก่แต่เดี๋ยวมาถึงเนี่ยเนี่ยเขาไม่ไก่เนี่ย ยับเข้ามายับเข้ามา เดี๋ยวมาหอดมันอีกตัวกี่ตัว มาพี่ เดี๋ยวมาพี่มาพี่ เดี๋ยวมาหอดเร็วๆมาห่วยไปอยู่น้ำมูมูในกระป๋องเนี่ยเร็วเร็ว มาแต่แม่อย่าหนีออกไป ว่ามันไก่ไหม ย่าน เราต้องหา เอา เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเพื่อนจะไปไหน เพื่อนต้องเข้า ยังไงเพื่อนก็ต้องเข้าฝั่งนี่เอาเราจะไปจอบ นี่ มาพี่ห่วย มาทางพี่ อย่าไต่ไปคนห่วย โอ้มานี่แม่ แห้งเอื้อนแห้งงี้ เอาปล่อยก่อนกันไปหาตัวไหม ตัวนี้เอาบ่ได้ปลามันนี่ นี่ตัวหนึ่ง นี่ กูน้อยนี่ อันนี้ก็ไก่เตือบอยู่ บ่อยากลุยขี้ตม นี่เพราะว่าเราต้องขายของ นี่อันนี้ก็เดินเลาะ ริม ฝั่ง นี่ ไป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  มั่นใครละมือนี่ หาปู มีบ่มีบ่ นี่ ปุ่นนะตอนนี้แม่เพิ่งก็ปล่อยน้ำให้เป็นคลองไหลออกมาเด้อ ปุ่นนะตอนนี้เราก็มันสนุกแล้วละ นี่ หากระปู นี่ นี่ เดี๋ยวเราก็เก็บเรื่อยๆน่าจะคาดว่าน่าจะเต็มกระแป๋งนี้อยู่หรอก นี่ เราพูดนะโอ้ยกำลังมา นู่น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  นู่น เพิ่นไต่อยู่นู่นไหมเห็นปะ สองตัวอยู่กลาง กลางนาเลยปุ่นนะ โอ้เราไปไม่ได้เดี๋ยวเลอะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาจอบแถวนี้แหละ ไม่ไปไกล นี่ มาหลายอยู่ นี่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 เจอแล้ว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  เจอแล้วเจอแล้ว เอ้าไปใส่แล้วแล้วว่างัน อยู่ตรงนี้ คาดว่า เอ้า ไม่แต่ โอ้หมอนี่ไหม เออ ไม่เห็นไหม เพราะงั้นเห็นอยู่เด้ลงน้ำไปหาบ่พอซ้ำ โอ้ยปูตัวกันตัวเนี่ย นี่ ไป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  มันแล้วละวันนี้ สนุก นี่ ไปเราขึ้นข้างบนก่อน โอ้ พุ่นน่ะ นี่ ปูปูปู โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อ เดี๋ยวตามดูปูกันว่าเราจะได้ปูเยอะขนาดไหนวันนี้ คลิปนี้ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย